สวัสดีครับแฟนรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับ มารีวิวหนังสือพิมพ์ข่าวสดประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ ขอบคุณข่าวสดนะครับผม เริ่มที่ข่าวด้านบนก่อนเลยนะครับ ทำบุญปล่อยปลาสวดมนต์ขอ ทรงหายป่วยประชวรประสงค์นิกรยังล้นโรงพยาบาลจุฬาราชทูตจีน ผู้แทนลาวร่วมลงนามนักบวชพราหมณ์ฮินดูอธิษฐานจิตประสงค์นิกร ทั่วไทยร่วมใจถวายพระพรขอในหลวง พระราชินี สมเด็จเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา คาถามงคลนะครับ ประชาชนท่องบทสวดโพชฌงคปริตรคาถามงคลขจัดโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้องค์ภาท่านหาย อาการประชวรนะครับต่อพุทธรูป บริเวณทางเข้าอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ คนกรุงแห่รับลมหนาว คนกรุงหนาวแน่รับอุณหภูมิ สิบสี่ องศาจะเยือกถึง ยี่สิบ ธันวาจังหวัดปริมณฑลด้วยตอนนี้ก็หนาวจริงๆนะครับ ผมดู ผมดู อุณหภูมิเนี่ยก็ประมาณ สิบเจ็ด องศานะครับผม อาร์เจนตินานะครับลูกขึ้นนำเลโอเนลเมสซี่ซันโวลูกจุดโทษไม่พลาดเป้านะครับพาอาร์เจนตินานำ แชมป์เก่าฝรั่งเศสไป หนึ่งศูนย์ นะครับก็ตอนนี้เป็นแชมป์โลกแล้วนะครับอาร์เจนตินาครับโพจี้บิ๊กตู่ให้ยุบสภาภายใน ธันวาคมนี้ภูมิใจไทยปลื้ม วันอวย ปลื้มวันชัย อวยหนูเพื่อไทยขู่สสเก่าสอบตกอื้อประชาธิปัตย์เชื่อเลือดอยู่ไหนแล้วสุนัขโต้สร้างอนาคตไทยร้าว นิดาโพชี้ประชาชนส่วนใหญ่อยากให้บิ๊กตู่ยุบสภาภายในเดือน ธันวาคมไม่ปลื้มผลงานสภา ทะเลาะกันบ่อย <coughs> เข้ามาชมล่มถี โฆษกภูมิใจไทยโวสสล็อตใหม่นะครับระทึกกรุงคน รถเก๋งถูกคน คนร้าย ใช้หนังสติ๊กยิงหินใส่กระจกประตูหลังแตกทำให้คนนั่งในรถบาดเจ็บ ขณะขับผ่านวงเวียนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินนะครับ ตำรวจ เร่งล่าตัวผู้ก่อเหตุสาวกรีดโดนหินยิงเก๋ง คาห้องขัง นายประสงค์วุฒิโชเฟอร์รถบรรทุกสิบล้อไม่มีเงินจ่ายรถคู่กรณีสองคันที่ขับเฉี่ยวบริษัทเพราะบริษัทประกันภัยเป็นสินไหม ทดแทนเนื่องจาก เมาขับโอ้ผูกคอตายในห้องขังสภ.เพจังหวัดระยองโอ้ แก้หนาว ควานช้างคลุมผ้าห่มก่อไฟแก้หนาวให้พัง แม่บังคำอายุ เจ็ดสิบสอง ปี และ ช้างแก่อีกหลายเชือกที่บ้านพักช้างสูงวัย ปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ หลังอุณหภูมิลดลงต่อเนื่องล่าสุดที่ สิบห้า องศาโอ้ถือว่าเย็นนะ <coughs> ขออภัยครับ บอลโลกปิดฉากลุ้นปี สองศูนย์สองหก ส่งไม้ต่อไปที่แคนาดาสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกเป็นเจ้าภาพ โอ้น่าไปเนาะ น่าไปเม็กซิโกนะครับ ตั้งเป้าไว้สักสี่ปี ผมก็ไม่ได้กลับไปเที่ยวประเทศเม็กซิโกเลยตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ปีมาแล้วนะครับ อ่ะ อันนี้ก็หน้าสองนะครับ เตือนดื่มสุราแก้หนาว ชกไม่มีมุมนะครับ เรื่องของจุดกระแสอำนาจสวปลุกประชาชนรับเลือกตั้งนะครับ ปิดสวิตช์สวนะ ไปปิดสวิตช์สวสองร้อยห้าสิบกัน พวกที่ไม่ได้มาจากประชาธิปไตย ไม่ผ่านการเลือกตั้งนะครับ ควัก สองจุดสอง พันล้าน <coughs> ให้โบนัสข้าราชการกทม ขออภัยแฟนรายการด้วยนะครับ มาดูตัดมาที่หน้าเจ็ดเลยแล้วกัน หน้าเจ็ดนี่เป็นหน้าการเมืองนะฮะ หน้าการเมือง ทิ้งหมัดเข้ามุมเลือกตั้งซื้ออนาคตตู่ ฤดู ปลาลูกคลอก รวมไทยสร้างชาติกับประยุทธ์จันทร์โอชา และพลังประชารัฐ ไม่มีใคร ตอบได้บทบาทหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นอะไร นี่ก็ย่อมแตกต่างจากตอนที่พุทธิพงษ์ปุณณกันต์เล่นบทโฆษกแตกต่างตอนที่วาง นายอุตตมสาวนายนอย่างแน่นอนเส้นทางรวมไทยสร้างชาติจึงแตกต่างจากพลังประชารัฐ โพชาวบ้านเบื่อพวกไม่รักษาคำพูดอยากได้นักการเมืองที่ทำงานเร็ว เจาะสงขลานะครับ เจาะสงขลา นายกรณ์จติกาวนิชหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้านายเทวัญ ลิปตพัลลภเลขาธิการพรรคร่วมงาน งานดีมีเงินของไม่แพงหรือโครงสร้างเศรษฐกิจสงขลาพร้อมเปิดตัวผู้สมัครสงขลาอย่างเป็นทางการสี่เขต ที่ชั้นห้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัล หาดใหญ่ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลลงพื้นที่แปดริ้วนะครับ ที่อำเภอบ้านโพนะครับ ฟังปัญหาประชาชน เพื่อไทย ไล่บิ๊กตู่พ้นนายกทำไทยเสียประโยชน์นะครับ ทำไทยเสียประโยชน์ <coughs> มาดูหน้าสิบครับผมหน้าสิบเมา ชนซ้ำ อันนี้ที่ ฉะเชิงเทรานะครับ ตรวจรถฟรีก่อนทางปีใหม่เอามาดู บิ๊กตู่นะ วันชัยอ่ะวันชัยสวชัยอวยอนุทิน <laughs> อวยเลยล่ะ นายกด้านจุรินทร์ตีการสูตรตั้งรัฐบาลของพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยกักจำนวนสสล็อตใหม่ย้ายศพนะครับอวยอนุทิน มีสิทธิ์เป็นนายกนะครับอุดด้าชี้สสแห่ออกไม่ต้องยุบสภานะครับ ยันลูกพรรคยังมั่นคงเหนียวแน่นชี้นายกต้องมีเสียงข้างมากในสภา อันนี้ชาติไทยพัฒนาเฟ้นหาผู้สมัครเขตปัญหามุงนะครับ นิกรหนุนแก้ร่างรัฐธรรมนูญเพื่อไทย ก้าวไกลบุกยะลาชูสันติภาพก้าวหน้าเมื่อวานเห็นภาพสสอาราเล่ลงพื้นที่นะ อำนาจโชคประมิตรกุลนะครับ นโยบายมาดูนโยบาย ไทยก้าวหน้านะครับเงินผู้สูงอายุ สามพัน บาททั่วหน้าเบี้ยเด็กเล็ก หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเดือนโหเยี่ยมเลย นโยบายด้านค่าแรงเช่น สี่ร้อยห้าสิบ บาททันทีปีหกหกนะครับ ให้ เอส เอ็ม อี นำค่าแรงหักใช้ภาษีสองเท่านะครับมีการเปิดตัวผู้สมัครนายอานวาอุเซง เขตหนึ่งนายณรงค์อาแวเขตสาม นายอารีฟินโซวะ สวะ ว่าที่ผู้สมัครเขตหนึ่งปัตตานี เพื่อไทยเย้ยหนูแต้มไม่พอตั้งรัฐบาลนะครับ สนธิรัตน์นำสร้างอนาคตไทย ปักธงอีสาน ขอเป็นทางเลือกให้ประชาชน โพพอใจผลงานชวน ไม่ปลื้มสภา จี้บิ๊กตู่ยุบสภาภายในธันวาคมนี้ ซุปเปอร์โพลโอ้โหนพดลกรรณิกานะครับเขาบอกซุปเปอร์โพลนี้เป็นโพลอวยนะ ภูมิใจไทยเด่นสุดแห่งปีโอ้โห นี่สวิงมาที่นี่เลยดูสิครับสุดยอดภาคเมือง อันนี้น่าจะอวยภูมิใจไทยไปเลยเต็มที่ไปเลย พลังประชารัฐขัดแย้งสูงสสย้ายออก บิ๊กตู่ปลื้มเศรษฐกิจไทยพุ่งโตพุ่งโอ้นี่ต้องถามประชาชนเงินในกระเป๋านะ ป้อมส่งธรรมนัสพบเครือข่ายอีสานครับ โพคิน ชงสี่ข้อหยุดรัฐประหาร สมชัยแนะพรรคร่วม แนะพรรคลงสัตยาบันร่างรัฐธรรมนูญนะครับ คุกสองเดือนขายช่อดอกกัญชาเอ้า ก็ไหนว่าเสรีหรือว่ายังไง นี่ฮะมึนงงไปหมดอ๋อแต่ให้รอ ลงอาญา ก็ขอบคุณข่าวสดและขอบคุณ บริการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษนะครับสวัสดีครับ